มาเปิดกล่องสุ่มกันนะคะ จะได้ตัวไหนกันนะคะ
มามาแกะเลยไหม อุ๊ยอุ้ย เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะบ้าน เอ๊ะ
ตัวใหญ่ตัวนี้
เออทำไมห่อดีอ่ะ
ตัวใหญ่ตัวนี้
อ่ะ
ทำไมห่อ
ตัว
ปัน
ดีอ่ะ
ใหญ่ตัวนี้
ปันเปิดตรงนี้
ฉีกเองเลย
ตัวไหนนะ
โอ้ตัวใหญ่เหมือนที่กุ้งว่างจริงด้วยให้หมาม้าบิดให้หน่อยนะ
วันหนึ่งสองสามฮึบปะปันปะปันดึงปะปันดึง ดึง
ดูซิตัวไหน เอ๊ะ
เฮ้
คือหัวใจ
ย <laughs> น้องชื่อว่าน้องเป็ดคลั่งรักปันปันเออน่ารักนะ
น่ารักอย่างนี้
น่ารักเลยแหละ
อยากกินเลย
โอ้โอเค
ฮ่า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 
เอ๊ะ
แม่ตัวหน้ากล่อง <laughs> มาม่าขอ
ไม่มาลองขอ
มาม่าขอ
ปังปังขอ
มาขอแล้ว
แล้วกัน
มาขอแล้ว